สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูในหัวข้อเรื่องของเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสองมิติ เนื้อหามีอะไรบ้างไปดูกัน เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสองมิติ ครูกำหนดให้ i เนี่ยเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในทิศบวกของแกน x มี j เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยในทิศบวกของแกน y เราจะได้เวกเตอร์ u ที่เริ่มต้นจากจุดกำเนิดไปสิ้นสุดที่จุด เอ บี หรือครูจะเขียนเวกเตอร์ u เนี่ยได้ก็คือ เอ ไอ บวก บี เจ หรือจะเขียนอ่าหน้าตาคุ้นๆไหม แบบเมทริกซ์นั่นเอง ก็คือเป็น เอ บี แบบนี้ ทำยังไง ยกตัวอย่างเช่นครูมีแกน x กับแกน y ครูมีแกน x กับแกน y อ่ะ มีสเกลออกมาแบบนี้เนาะโอเค จากนั้นนะคะ ครูมีเวกเตอร์ที่ลากขึ้นไป อ่ะ อันนี้เป็นสอง อ่ะ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้ แล้วครูลากมานะคะ อ่ะ x คือกี่หน่วยคะ เราอยากรู้ ถ้าเราอยากรู้ใช่ไหม หนูก็ดูที่ตรงนี้ค่ะ x กี่หน่วยคะ x สองหน่วยเนาะ ต่อไป y y กี่หน่วยคะ y สามหน่วย ไอ้จุดเนี้ยเนี่ยคือจุดสอง สาม โอเคไหม เพราะว่าเราเขียน x ก่อนเนาะ เขียน x แล้วก็ตามด้วย y เพราะฉะนั้นจุดสอง สาม ซึ่งไอ้เวกเตอร์เนี้ย ถ้าครูกำหนดชื่อให้มันคือเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u เวกเตอร์ u จะสามารถเขียนได้ตามข้างบน ตามข้างบนนี้ ได้ก็คือ สอง ไอ สอง ไอ บวก สาม เจ นั่นเอง หรือเราจะเขียนในรูปเมทริกซ์ก็ได้ค่ะ ก็ได้เป็น สอง กับ สาม นั่นเอง อ่า ไม่ยากใช่ไหม ดูตัวอย่างอีกเนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้าครูมาฝั่งนี้มา ครูลากมาตรงนี้นะ อ่ะ หน้าที่ของหนู หนูก็ดูค่ะว่าแกนนี้น่ะ x เท่าไหร่ x มันสองหน่วย แต่ว่าถ้า x ฝั่งนี้ติดลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นลบสองกับอะไรเอ่ย กับสองหน่วยเนาะ อ่ะ เราครูกำหนดให้เป็นเวกเตอร์ v ก่อน โอเค ทีนี้ถ้าเราเอามาเขียนเหมือนข้างบน เราจะได้เวกเตอร์ v ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สอง ไอ บวก สอง เจ นั่นเอง หรือถ้าเขียนในรูปของเมทริกซ์ก็ได้เป็นลบสองกับสอง เสร็จเรียบร้อย โอเคไหม อ่ะ อีกสักหนึ่งตัวเนาะ อีกสักหนึ่งตัว อ่ะ ถ้าครูลากมาถึงตรงนี้ อ่า หนูก็ไปนับค่ะ แกน x แกน x เท่าไหร่เอ่ย แกน x สามเนาะ แต่ว่ามันติดลบนะคะ ฝั่งนี้ติดลบ แกน y แกน y ลงมาสองก็ติดลบเนาะ ก็จะได้แบบนี้ โอเค คือจุดนี้ อันนี้ครูกำหนดเป็นเวกเตอร์ a แล้วกัน ชื่อเวกเตอร์ a โอเค เพราะฉะนั้นถ้าครูจะเขียนครูก็เขียนเวกเตอร์ a มีค่าเท่ากับลบ สาม i บวก อ่า ขอโทษที ครูเขียนจุดผิด อ่า มี มีใครนึกออกทันไหม อันนี้ต้องเป็นอะไรนะ ลบสอง โอเค เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ สาม i ลบ สอง j นั่นเอง ถ้าเขียนในรูปเมทริกซ์ก็ได้เป็นลบสามกับลบสองนั่นเองนะคะ โอเค ไม่ยากเนาะ อ่ะ ทีนี้พอเราเขียนแบบนี้ได้แล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่า อีเมทริกซ์เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ คำว่าขนาดคืออะไร คือเราอยากรู้ว่าไอ้เส้นเนี้ยค่ะ นี่ เส้นที่เราวาดไปเนี่ย มันมีความยาวเท่าไหร่ มันมีขนาดเท่าไหร่ มันมีวิธีการหา วิธีการนั้นคือ นี่นะ ขนาดของเวกเตอร์ u หาได้จาก square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง หายังไงไปดู ตัวอย่างเขาบอกว่าให้เวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับ สาม i บวกบวก สอง j จงหาขนาดของเวกเตอร์ v โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ขนาดของเวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับ a กำลังสอง a ของเราคือ สาม นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวครูโน้ตไว้ให้เนาะ ai บวก bj โอเคไหม เพราะฉะนั้น a กำลังสองของเราก็ต้องเป็น สามกำลังสอง บวกกับ b กำลังสอง b ของเราก็คือ สอง ก็เป็น สองกำลังสอง อย่าลืม square root ด้วยนะ โอเค สาม สาม เป็น เก้า บวก สอง สอง เป็น สี่ จากนั้นยังไงเอ่ย เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม อ่า ถอดรูทได้ไหมคะ ถ้าถอดได้ก็ถอด ถ้าถอดไม่ได้เราก็เก็บไว้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะคำตอบของเรา โอเค ตัวอย่างที่สอง ให้เวกเตอร์ u มีค่าเท่ากับ นี่ตามรูปนี้นะคะ จงหาขนาดของเวกเตอร์ u โอเค ขนาดของเวกเตอร์ u ก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหม อันนี้คือ a อันนี้คือ b นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลบสองกำลังสองบวกกับห้ากำลังสองนั่นเอง อ่าจากนั้นก็คิดเลขเลยค่ะ ลบสองยกกำลังสองความหมายของมันคือลบสองคูณลบสองใช่ไหมลบสองคูณลบสองก็ได้เป็นสี่นั่นเอง ต่อไปห้ากำลังสองความหมายของมันก็คือห้าคูณห้า ห้าคูณห้าได้เป็นยี่สิบห้า อ่าจากนั้นยังไงต่อหนูก็เอายี่สิบห้าบวกสี่ ยี่สิบห้าบวกสี่ได้เป็นยี่สิบเก้านั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อย การหาขนาดของเวกเตอร์ไม่ยากเนาะโอเค ทีนี้ถ้าเราจะสร้างเวกเตอร์จากจุดสองจุดล่ะ มันจะสร้างได้ยังไง มาดูนะ เขาบอกว่าเวกเตอร์ u เนี่ย เริ่มต้นจากจุด A x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วไปสิ้นสุดที่จุด B x สอง y สอง เนี่ย เราจะหายังไง เวกเตอร์ u หรือเวกเตอร์ที่เริ่มจาก A ไป B จะมีค่าเท่ากับเอา x สองลบ x หนึ่ง เอา y สองลบ y หนึ่ง หรือจำง่ายๆว่าเอาปลายลบต้น เอาปลายลบต้นนะ อ่ะ โอเค ไปดูที่ตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้ A มีพิกัดเป็น ศูนย์ สาม B มีพิกัดเป็น สอง สี่ เขาให้หา เอ บี และหา บี เอ โอเค เราไปเริ่มที่ เอ บี ก่อน เอ บี แสดงว่า A เป็นต้น B เป็นปลาย โอเคไหม อ่า อันนี้คือต้นเนาะ ส่วนอันนี้เป็นปลาย ถ้าเมื่อไหร่หาจากจุดสองจุด ครูบอกว่าให้เอาปลายลบต้นใช่ไหมคะ แสดงว่า B คือปลาย เอา B ขึ้นก่อนค่ะ อ่ะ ก็เริ่มที่ x ก่อน x ก็ต้องคู่กับ x นะ แล้วก็ y ต้องคู่กับ y นั่นเอง โอเค จากนั้นหนูก็ลบเลยค่ะ สองลบศูนย์เหลือ สอง สี่ลบสามเหลือ หนึ่ง ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยค่ะ คำตอบของเรา ง่ายไหม โอเค ต่อไปไปหา บี เอ บ้าง เวกเตอร์ บี เอ หมายความว่า B เป็นต้นนะคะ ส่วน A เป็นอะไรเอ่ย A เป็นปลาย อ่ะ จากนั้นปลายลบต้น เพราะฉะนั้นเอาอะไรขึ้นก่อน เอา A ขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ลบสอง ต่อไป y ก็จะเป็นสามลบสี่นั่นเอง ศูนย์ลบสองเหลือ ลบสอง สามลบสี่เหลือลบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อย ง่ายมากเลย ไปดูตัวอย่างที่สอง ให้ A มีพิกัดเป็น สอง สอง และ B มีพิกัดเป็น ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง จงหา เอ บี และ บี เอ โอเค เริ่มที่ เอ บี ก่อน เอ บี แสดงว่าอะไรคะ อะไรต้นอะไรปลาย A ต้นนะ อันนี้ก็เป็น B เป็นปลาย ปลายลบต้น แสดงว่าเอาอะไรขึ้นก่อน เอา B ขึ้นก่อนนะคะ อ่ะ โอเค B ของเราก็คือลบหนึ่ง ลบกับสอง แล้วก็ลบหนึ่ง ลบกับสองนั่นเอง อ่ะ โอเค ลบหนึ่ง ลบสอง ได้เป็นลบสาม ลบหนึ่ง ลบสอง ได้เป็นลบสาม ง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยค่ะ คำตอบของเรา ต่อไป หาอะไรเอ่ย หา บี เอ อ่ะ บี เอ ใครต้นใครปลาย B ต้นเนาะ แล้วก็ A เป็นปลาย แสดงว่าเอาอะไรขึ้นก่อนเอ่ย ปลายลบต้น เอา A ขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สอง ลบกับ ต่อไปต้นคือ B B ของเราคือลบหนึ่งก็เลย ปลายลบต้นนะคะ แล้วก็ปลายลบต้นนั่นเอง โอเค จากนั้นก็ได้เป็น สอง ลบลบหนึ่ง กลายเป็น สอง บวกหนึ่ง สอง บวกหนึ่ง กลายเป็น สาม สอง ลบลบหนึ่ง กลายเป็น สอง บวกหนึ่ง กลายเป็น สาม เสร็จเรียบร้อยค่ะ คำตอบของเราวันนี้ไม่ง่าย เอ้ย ขอโทษ อะไรของครูเนี่ย วันนี้ไม่ยากเนาะ โอเค ก็เนื้อหาประมาณนี้เนาะ ชั่วโมงนี้ ก็มาถึงแบบฝึกหัดของเรามีทั้งหมดสองข้อใหญ่นะคะ ก็ลองทำศึกษาคลิปแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดดู สำหรับชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ลิ้นครูพันกันแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ